ลองทำบะหมี่ลอยฟ้าให้ฉันกินหน่อยสิ และถ้าไม่อร่อย แก ตกงาน ไม่อร่อยเลย แกโดนไล่ออก
Lovely Family TV
ใครกันมานอนอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับคุณออม
สวัสดีค่ะคุณแบ๊ก ตอนนี้อยู่ไหนแล้วคะ
อ๋อ ตอนนี้อยู่ข้างล่างแล้วครับคุณออม
ขึ้นมาคุยงานได้เลยนะคะ ออมรออยู่ข้างบนแล้วค่ะ
ได้ครับคุณออม ครับ สวัสดีครับ
หน้าที่ของผู้จัดการก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ ดูแลความเรียบร้อยของที่นี่ ตอนนี้ออมประกาศรับสมัครพนักงานเข้ามาใหม่ อาจจะต้องให้คุณแบ็คช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วย
ได้เลยครับ
ส่วนผู้รับเหมาที่รีโนเวทตามห้อง ออมมีคนดูแลเฉพาะอยู่แล้วค่ะ
ครับ เออ คุณออมครับ
คะ
ตอนที่ผมมา ผมเห็นคนนอนกลางมุ้งอยู่ข้างล่าง เขาเป็นใครเหรอครับคุณออม
อ๋อ
มิว มิวตื่นได้แล้วลูก มิว
เอ้าคุณพ่อ
เฝ้าผู้รับเหมาดึกเหรอลูก
ครับคุณพ่อเกือบตี 4ครับพอดีงานเร่งครับ
รีบไปอาบน้ำไป
ครับ
ไอ้มิว
พี่แบ๊ก
แกจริงๆด้วย เจอกันทั้งที แต่งตัวอะไรของแกเนี่ย
พี่แบ๊กจะไม่ยุ่งอะไรกับผม
จะไม่ยุ่งได้ไงฉันเป็นผู้จัดการใหม่ของบริษัทนี้ ฉันลืมไปเลยแกทำหน้าที่อะไรที่นี่ อ๋อ เมื่อก่อนที่น้องสาวฉันเลิกกับแก แกขายบะหมี่ลอยฟ้านี่นา ถ้าอย่างนั้นแกต้องเป็นพ่อครัวที่นี่แน่ๆเลยใช่ไหม ไม่ต้องอายหรอกนะ
มีอะไรเหรอมิว
ไม่มีอะไรหรอกครับคุณพ่อ
นี่พ่อแกเหรอเนี่ย โอ้โห ทรงคนสวนชัด
ขอร้อง กรุณาอย่าก้าวร้าวกับท่าน
ๆทำไม ลุง รู้ไหมว่าลูกชายของลุงเคยเป็นแฟนกับน้องสาวผมด้วย คิดดูว่าวาสนามันดีแค่ไหน แต่น้องสาวผมก็ไม่ตาต่ำไปแต่งงานกับมัน เพราะมัน ขายบะหมี่ลอยฟ้า
ไปอาบน้ำป่ะมิว
ครับคุณพ่อ
หยุด ไหนไหนแกก็เป็นพ่อครัวที่นี่แล้ว ลองทำบะหมี่ลอยฟ้าให้ฉันกินหน่อยสิ และถ้าไม่อร่อย แก ตกงาน ฮัลโหลบีม
ว่าไงพี่แบ๊ก
รู้ไหมว่าพี่เจอใคร
เจอใคร
ไอ้มิว
ฮะ ไอ้มิว
ใช่ มันเป็นพ่อครัวที่บริษัทพี่ พี่เลยให้มันทำบะหมี่ให้กิน หาเรื่องไล่มันออก
โหพี่แบ๊กไอ้มิวมันทำบะหมี่อร่อยมากเลยนะ
แต่สำหรับพี่มันไม่อร่อย ยังไงมันก็ต้องตกงาน
ดี งั้นหนูฝากยุบหัวมันด้วยนะ
ได้เลยน้องรัก แค่นี้นะ
แน่ใจนะมิว
ครับคุณพ่อ ผมอยากให้เขาลิ้มรสบะหมี่ของผม ก่อนที่เขาจะตกงาน
ไป
บะหมี่มาแล้วครับ
ดีมาก หน้าตาก็งั้นๆน่ะ ลอยฟ้าไม่ฉันปะเนี่ย
ครับ
ไม่อร่อยเลย แกโดนไล่ออก ไปได้เลยนะ เร็วที่สุดยิ่งดี
นี่พ่อหนุ่ม รู้ไหมว่าอำนาจและวาสนา มันมาพร้อมกับอะไร
ไม่รู้ ไม่สนใจ ไม่เคยเข้าหัว จะทำไม
มาพร้อมกับความดี
คุณออม
และฉันขอแนะนำให้รู้จักอย่างเป็นทางการนะ ผู้ชายคนนี้ คือสามีของฉัน
สามี
และผู้ชายอีกท่านหนึ่ง คือคุณพ่อของฉัน
คุณพ่อ บีม พี่ตกงานแล้วบีม
เว้ยแกกล้าทำน้ำจิ้มหกใส่เสื้อฉันเหรอ รู้ไหมว่าเสื้อมันแพงแค่ไหน
โหป้า ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ เสื้อผ้าฉันออกจะหรูหราไม่เหมือนเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาของพวกแกหรอก
นี่ ป้าจุ๋มเอาเสื้อของคุณแม่ออมไปใส่เหรอคะ
สวยแล้ว
Lovely Family TV
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ทรงคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หง
ป้าจุ๋มคะ
อ้าวคุณออมมีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวป้าถูบ้านเสร็จแล้ว ช่วยไปจ่ายตลาดให้ออมหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
ได้ค่ะคุณออม เอะว่าแต่จะมีงานเลี้ยงอะไรเหรอคะถึงให้เงินป้ามาซื้อของเยอะเชียว
หอ เย็นนี้จะมีปาร์ตี้ต้อนรับญาติของออมที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศค่ะ
งั้นวันนี้ป้าจะทำอาหารให้สุดฝีมือไปเลยเอาให้ญาติของคุณหนูลืมรสชาติอาหารของต่างประเทศไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะป้าจุ๋ม ถ้างั้นเดี๋ยวออมออกไปข้างนอกก่อน ฝากป้าจุ๋มล็อกบ้านให้ดีๆด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะคุณหนูออม ชุดคุณนายบ้านนี้ช่างหรูดีจริงๆ ถ้าเราใส่ไปเดินตลาดคนเขาคงคิดว่าเราเป็นคุณนายรวยมากแน่ๆรีบไปดีกว่า
ไส้กรอกร้านนี้อร่อยมากกรอบมากไปซื้อที่ไหนมาเหรอ
ซื้อที่ตลาดเมื่อกี้นี้ ใกล้จะหมดแล้วด้วย
จะหมดแล้วเหรอ รีบไปซื้อตุนสักหน่อยดีกว่าจะไปฝากญาติ
รีบไปรีบไป
ได้ ขอโทษครับขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เดินไม่ดูตาม้าตาเรือซุ่มซ่ามจริงๆเลย แกกล้าทำน้ำจิ้มหกใส่เสื้อฉันเหรอ รู้ไหมว่าเสื้อมันแพงแค่ไหน
โอ้โหป้าไม่รู้หรอกดูไม่เป็นแล้วมันแพงแค่ไหนล่ะป้า
มันแพงถึงขนาดพวกแกต้องทำงานเป็นปีถึงจะมีปัญญาซื้อมาชดใช้ฉันยังไงล่ะ
โหป้าขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ เสื้อผ้าฉันออกจะหรูหราไม่เหมือนเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาของพวกแกหรอก
ยังไงผมก็ต้องขอโทษอีกทีนะครับคุณป้า
ขอโทษอย่างเดียวไม่ได้หรอกยังไงแกก็ต้องชดใช้
โหป้ามันเป็นแค่อุบัติเหตุอีกอย่างเพื่อนผมก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยจะอะไรนักหนา
ฉันไม่เถียงกับพวกแกก็ได้ คุณหนูออม สวัสดีค่ะคุณหนูออม
ป้าจุ๋มคะ ไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ ออมกลับถึงบ้านแล้ว ป้าจุ๋มรีบกลับมาช่วยเตรียมอาหารได้เลยนะคะ
ค่ะคุณหนูออม เฮ้ยสวยแน่เลยทำไงดีเนี่ย มองอะไร ฝากไว้ก่อนเถอะ เฮ้ยทำไงดีเนี่ยเลอะไปหมดเลยแล้วจะซักออกไหมเนี่ยเฮ้ยคุณออมก็มาเรียกไปอีก
อะไรของยายป้าเนี่ย สงสัยจะเข้าวัยทอง
เอานะ อย่าไปถือสาเลย
เฮ้ย เลอะไปหมดเลย เฮ้ยเป็นคราบซักไม่ออกด้วยทำยังไงดีล่ะคราวนี้ เฮ้ยจะมาอะไรเอาตอนนี้ มาแล้วค่ะ นี่แก
ป้าคนนั้นนี่
แกมาทำอะไรที่บ้านหลังนี้อย่าบอกนะว่าตามฉันมา
ผมไม่ได้ตามป้ามานะครับ
ถ้าไม่ได้ตามแล้วแกมาทำอะไรที่นี่
ผมตั้งหากต้องถามป้า ป้ามาทำอะไรที่นี่
ป้าจุ๋มคะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ไอ้ผู้ชายคนนี้มันเข้ามาบุกรุกบ้านคุณหนูค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาทำไม่ดีมีร้ายอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกค่ะ เขาไม่ได้มาบุกรุกหรือทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรหรอกค่ะ
หมายความว่ายังไงคะคุณออม
เขา เป็นญาติของหนู ที่หนูบอกป้าจุ๋มเมื่อเช้าไงคะ
ฮะ ญาติคุณออมที่กลับมาจากต่างประเทศนั่นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะแถมเมื่อเช้ายังอยู่กับไอ้ผู้ชายหน้าโฉดนั่นอีกด้วย
ผมจะแต่งตัวแบบไหนหรือคบกับใครมันก็คือสิทธิ์ของผม ถึงผมจะรวยแต่ก็ไม่ชอบแสดงตัวว่ารวย ไม่เหมือนป้าหรอกที่ชอบดูถูกคนอื่น
เกิดอะไรขึ้นคะ ออมงงไปหมดแล้วเนี่ย
เออ คือว่า
เมื่อตอนเช้า เราไปชนกับป้าคนนี้และทำเสื้อเขาเลอะแต่ไม่ใช่เสื้อตัวนี้นะ เป็นเสื้ออีกตัวที่ดูหรู คล้ายกับตัวที่เราเคยซื้อเป็นของขวัญให้คุณน้าเมื่อหลายปีก่อนเลย
นี่ ป้าจุ๋มเอาเสื้อของคุณแม่ออมไปใส่เหรอคะ
เออ ป้าไม่ได้ทำนะคะ พ่อหนุ่มคนนี้คงจะจำผิดคนแล้วล่ะ
เสื้อตัวนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ตัวนี้แหละ ที่เราซื้อเป็นของขวัญให้คุณน้า
สวยแล้ว
ป้าจุ๋มคะ
ค่ะคุณออม
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้แล้ว ป้าจุ๋มยังจะมีอะไรแก้ตัวอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ ป้าขอโทษนะคะป้าผิดไปแล้ว
แล้วทำไมป้าจุ๋มถึงทำแบบนี้ล่ะคะ
ก็ตั้งแต่ป้ามาทำงานที่กรุงเทพ ป้าก็อยากมีเสื้อสวยๆใส่ ป้าไม่เคยมีเลยค่ะคุณหนู ป้าก็เลยถือวิสาสะเอาเสื้อของคุณนายมาใส่ ป้าขอโทษนะคะป้าผิดไปแล้วค่ะ อย่าไล่ป้าออกเลยนะคะคุณหนู
ผมไม่เอาเรื่องก็ได้ครับคุณป้า
จริงเหรอคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่คุณป้าต้องสัญญากับผมว่าจะไม่ทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
สัญญาค่ะป้าสัญญาป้าจะไม่ทำแบบนี้อีกค่ะ
โห น่ากินมากเลยครับป้า
ใช่ครับ
เห็นว่าตอนนั้นชอบกินป้าก็เลยทำมาให้
ป้าคะ
ค่ะคุณออม
นี่ค่ะ
ให้ป้าเหรอคะคุณหนูออม
ใช่ค่ะ ถ้าป้าอยากได้เสื้อสวยๆอีกก็บอกออมนะ เดี๋ยวออมเอามาให้
ขอบคุณค่ะคุณหนู ขอบคุณค่ะ
ทนไม่ไหวแล้ว ฉันขอกินก่อนนะ อร่อย